AI จะเหลา รวมทุกคีย์ลัด Windows 11 กดง่ายใช้สะดวกดั่งมือโปรคุมง่ายดั่งใจนึก By Caffeine Addicted จาก Notebook Spec May 21st 2024 นอกจากรู้วิธีกดติดตั้ง เปิดและปิดโปรแกรมแล้ว Windows 11 เองก็มีคีย์ลัด Windows 11 ให้ผู้ใช้ทำงานได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ซึ่งนอกจากคำสั่งพื้นๆอย่าง Copy Paste และ Cut แล้วในเวอร์ชันล่าสุดนี้ก็มีปุ่มลัดอื่นเสริมเข้ามาให้ใช้อีกมากมายกว่า 100 คำสั่ง ซึ่งหลายคนอาจรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปจนไม่รู้จะใช้ยังไงให้ครบทุกอย่างต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าทาง Microsoft เองใส่มาก็ไม่ใช่ว่า จะให้ผู้ใช้กดทุกคำสั่งเพราะคีย์ลัดบางตัวก็อยู่กับโปรแกรมเฉพาะบางอย่าง ซึ่งเราอาจจะไม่ได้เปิดใช้บ่อยๆ และยังไม่รวมกับคำสั่งแยกเฉพาะของแต่ละโปรแกรมอีก ซึ่งเราเลือกจำเฉพาะคำสั่งใช้งานบ่อยก็เพียงพอแล้ว วิธีการกดคีย์ลัด Windows 11 ถ้าสังเกตจะเห็นว่าคีย์ลัดแต่ละคำสั่งจะยืนพื้นปุ่มจาก Control Alternate หรือ Windows ก่อนเป็นปุ่มแรกแล้วรวมกับปุ่มอื่นตั้งแต่ 2 3 ไปจน 4 ปุ่มอย่างมากจากประสบการณ์ใช้ระบบปฏิบัติการนี้ทำงานอย่างต่อเนื่องมาหลายปีคีย์ลัดใช้บ่อยมากสุดก็กดเพียง 3 ปุ่มเท่านั้นมีไม่กี่ฟังก์ชันเท่านั้นจะใช้ 4 ปุ่ม ดังนั้นบางคีย์ลัดหากไม่ได้ใช้งานบ่อย ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ใจมากก็ได้แค่รับรู้ว่ามีให้ใช้งานก็พอแล้ว เรื่องน่ารู้เกี่ยวกับคีย์ลัด Windows 11 1 คีย์ลัด Windows 11 จะใช้วิธีกดคีย์ลัด 2-4 ปุ่มพร้อมกันยืนพื้นด้วย Control Alternate หรือ Windows อาจกดแยกหรือกดทั้ง 3 ปุ่มพร้อมกันแล้วพ่วงปุ่มอื่นบนคีย์บอร์ด 2 คีย์ลัด Copy Paste คิดค้นโดยคุณเลรีเทโซเลอร์นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ ตั้งแต่ทำงานกับ Xerox PARC ปัจจุบันเป็นบริษัท PARC ในยุคปี 1970 แล้วระบบปฏิบัติการอื่นถึงนำไปใช้ 3 นอกจาก Copy Paste คุณเลรีเทโซเลอร์ก็สร้างคำสั่ง Undo Ctrl Z และ Cut Ctrl X รวมเป็น 4 ปุ่ม 4 macOS กับ Windows ใช้คีย์ลัด Copy Paste ได้เหมือนกันฝั่ง macOS ต้องกด Command Key Apple Key ส่วน Windows ใช้ Control Control 5 เฉพาะคำสั่งใช้งานกับส่วนต่างๆ ในระบบปฏิบัติการจะมีคีย์ลัดให้กดมากกว่า 100 คำสั่ง 6 ถ้าปิดไม่ใช้ปุ่ม Copilot บนคีย์บอร์ดจะเปลี่ยนเป็นคำสั่ง Search 7 Windows 10 กับ 11 ใช้คีย์ลัดคล้ายกันสามารถนำความเข้าใจเดิมมาใช้ต่อได้ทันที สารบัญคีย์ลัด Windows 11 1 คีย์ลัดใช้กับ Copilot 2 คีย์ลัด Windows 11 ทั่วไปรู้ไว้กดใช้งานสะดวก 3 คีย์ลัด Windows 11 โดยใช้ปุ่ม Windows เป็นปุ่มตั้งต้น 4 คีย์ลัด Windows 11 ใน Command Prompt 5 คีย์ลัด Windows 11 ใน File Explorer 6 คีย์ลัด Windows 11 กับหน้าต่าง Virtual Desktop 7 คีย์ลัด Windows 11 สำหรับ Windows Game Bar รวมมิตรคีย์ลัด Windows 11 แยกตามคำสั่งใช้งานกดได้ตามถนัด หัวข้อที่ 1 คีย์ลัดใช้กับ Copilot 1.1 กดปุ่ม Copilot บนคีย์บอร์ด เรียกใช้หรือปิด Microsoft AI Copilot 1.2 ปิดฟังก์ชัน Copilot บนคีย์บอร์ดแต่กดปุ่ม Copilot เปิดหรือปิดคำสั่ง Windows Search หัวข้อที่ 2 คีย์ลัด Windows 11 ทั่วไปรู้ไว้กดใช้งานสะดวก 2.1 Ctrl C Copy สิ่งที่เลือกภาพตัวอักษร 2.2 Ctrl V Paste สิ่งที่เลือกภาพตัวอักษร 2.3 Ctrl Shift V Paste เป็นตัวอักษรอย่างเดียวไม่ใส่ส่วนเสริมหรือการปรับแต่งเพิ่มจากต้นทาง 2.4 Ctrl X คัดสั่งคัดลอกแล้วลบตัวอักษรต้นทางไปไว้ปลายทาง 2.5 Ctrl Z เลิกทำคำสั่งล่าสุด 2.6 Alternate Tab สลับไปมาระหว่างโปรแกรมที่เปิดใช้งานอยู่ 2.7 Alternate ESC สลับไประหว่างหน้าโปรแกรมที่กำลังเปิดใช้งาน 2.8 Alternate และเปิดคำสั่ง Underline Access Keys ใน Settings Accessibility เปิด Underline Access Keys เมื่อกด Alternate ในหน้าโปรแกรมของ Windows แล้วระบบจะโชว์คีย์ลัดกดคำสั่งของแต่ละโปรแกรม 2.9 Alternate จะ Enter กดค้างในหน้าโปรแกรมของ Windows จะเปิดหน้า Property ของแต่ละโปรแกรมขึ้นมา 2.10 Alternate จะ Spacebar เปิดหน้าต่างเมนูของโปรแกรมที่ใช้งานอยู่ 2.11 Alternate ตัวลูกศรซ้าย คำสั่ง BACK ใช้กับเบราว์เซอร์หรือโปรแกรมในเครื่องก็ได้ 2.12 Alternate กูลูกศรขวา คำสั่ง forward ใช้กับเบราว์เซอร์หรือโปรแกรมในเครื่องก็ได้ 2.13 Alternate จะ F4 ปิดโปรแกรมหรือสิ่งที่ใช้งานอยู่ในทันที 2.14 Alt plus F8 โชว์รหัสผ่านในหน้า Sign in เข้าใช้ Windows 11 2.15 Alt plus A ตั้งโฟกัสความสำคัญไว้ยังไอคอนแรกของ Actions Menu ที่ระบบแนะนำ 2.16 Ctrl จ F4 ปิดเอกสารที่ใช้งานอยู่ 2.17 Ctrl A เลือกทุกสิ่งในหน้าจอ Select All 2.18 Ctrl D หรือ Delete ลบสิ่งที่เลือกลงไปใน Recycle Bin 2.19 CTRL E คำสั่ง Search ของหลาย ๆ โปรแกรม โดยจะเปิดเข้าหน้า Address Bar ในทันที 2.20 Control plus R คำสั่ง Refresh 2.21 Control Y คำสั่ง Redo ย้อนกลับไปทำคำสั่งก่อนหน้าอีกครั้ง 2.22 Control Go ลูกศรซ้าย ย้ายเคอร์เซอร์พิมพ์ไปยังต้นคำ 2.23 Control Go ลูกศรขวา ย้ายเคอร์เซอร์พิมพ์ไปท้ายคำ 2.24 Control Go ลูกศรลง ย้ายเคอร์เซอร์พิมพ์ไปยังย่อหน้าต่อไป 2.25 Control Go ลูกศรลง ย้ายเคอร์เซอร์พิมพ์ไปยังย่อหน้าก่อน 2.26 Control J Shift ใช้เป็นปุ่มเปลี่ยนภาษาได้ตั้งค่าใน Input Language Hotkeys ได้ 2.27 Control plus Spacebar เปิด Repeat Chinese Input Method Editor IME 2.28 Control J Alternate J Tab เปิดหน้ารวมโปรแกรมทั้งหมดค้างเอาไว้แล้วใช้ลูกศรซ้ายขวาเปลี่ยนไปมาระหว่างโปรแกรมได้ต้องการใช้โปรแกรมไหนให้กด Enter ใช้งานได้ทันที 2.29 Control plus Shift plus Escape เปิด Task Manager 2.30 Windows L ล็อกเครื่องกลับไปหน้า Login 2.31 Windows plus D ย่อหน้าจอทั้งหมดเป็น Minimize กลับไป Desktop กดอีกครั้งให้การกลับมาใช้งานได้ 2.32 F2 คีย์ลัดคำสั่ง Rename เปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์ โปรแกรมหรือไฟล์ 2.33 F3 ค้นหาไฟล์ที่ต้องการใน File Explorer 2.34 F4 เปิดใช้ Address Bar ของ File Explorer เอาไว้ดู Directory ของโฟลเดอร์ต่างๆ ได้ 2.35 F5 Refresh หน้า Windows นั้นๆ เหมือนกดในเบราว์เซอร์ 2.36 F6 เปลี่ยนตำแหน่งใช้งานในหน้าต่างโปรแกรม Windows หรือเบราว์เซอร์ 2.37 F10 เปิดหน้าเมนูของโปรแกรมใช้งานอยู่ 2.38 Shift F10 เปิดหน้า shortcut ของโปรแกรมที่เลือกหรือใช้งานอยู่หรือเป็นปุ่มคลิกขวาของเมาส์ 2.39 Shift พร้อมปุ่มลูกศรทิศทางไหนก็ได้ ในโปรแกรมทั่วไปจะใช้ไอเทมหลายอย่างบนหน้าจอได้ถ้าเป็นโปรแกรม Text Editor ต่างๆ จะคลุมเพื่อเลือกคำที่ต้องการได้ 2.40 Shift Delete ลบสิ่งที่เลือกทิ้งทันที โดยไม่เอาไปพักใน Recycle Bin 2.41 Print Screen บันทึกหน้าจอเอาไว้ในคลิปบอร์ด Windows V ถ้าต้องการใช้ภาพให้นำไปเพสในโปรแกรม Paint ตั้งค่าเปลี่ยนเป็นคำสั่งเรียก Snipping Tool ได้ โดยเข้า Settings Accessibility Keyboard Use the print screen key to open screen capture die. ในส่วนคีย์ลัด Windows 11 ยังมีอีกหลายหัวข้อเพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไป AI จะเล้าขออนุญาตตัดจบคลิปนี้ไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่คลิปถัดไป ที่มา www.notebookspec.com.
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ